แข็งไหม แข็งไหมช่าง
ก็ตึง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 
ตึงกว่าคลัตช์
ก็บูท
รีโวตัวเตี้ยปี
เดิมนิดนึงเนาะ
2015 เครื่อง 2.4 5 เกียร์นะคะ ก่อนมา ลูกค้าลูกปืนแตกนะคะ ขอฟังเสียงลูกปืนหน่อยดังแบบไหน อันนี้คืออาการลูกปืนแตก
ลูกปืนแตก
เข้าเกียร์ยากไหมช่าง
เข้าเกียร์ยาก
เข้าเกียร์ยากด้วย
เนี่ยลูกปืนแตกเข้าเกียร์ยาก
คลัตช์หมดแล้ว เนาะ คลัตช์หมดใกล้หมดแล้ว แข็งไหม
แข็งแข็งมากเลย
สั่นแรงไหมช่าง ขับยาก อันนี้คลัตช์ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อีกนิดเดียวถ้าหมดเกลี้ยงนี่น่าจะได้ลากมา ใช่ไหมช่าง คลัตช์ใกล้จะหมดแล้วอีกนิดเดียวถ้าหมดเกลี้ยงน่าจะได้ลากมา
ชาร์จหมดแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังยกกัน ว่าจะหายไหม รีโวตัวเตี้ย 2.4 5 เกียร์หลังยกนะคะ ตอนแรกมาที่ว่าเหยียบคลัตช์แล้วดัง ลูกปืนแตกใช่ไหมคะช่างตอนแรกที่มา
ลูกปืนแตกลูกปืนแตก
ตอนนี้เหยียบคลัตช์แล้วหายดังไหม
หายดัง
หายแล้วนะ
หายแล้วหาย
แล้วก็ไม่มีเสียงคลัตช์ด้วย
ไม่มี
เดี๋ยวลองจอดฟรีเครื่องหน่อย ลองเหยียบดูค่ะ ปล่อย ไม่มีเสียงดังนะ ถ้าเป็นที่คลัตช์มันจะดังตั้งแต่แรกมา แต่อาการที่ลูกค้ามานี่ลูกปืนแตกเนาะ ที่ว่าเหยียบแล้วดัง
ลูกปืนแตก
แล้วก็เข้าเกียร์ยากด้วยเพราะว่าคลัตช์มันหมดมา
นี่เข้าง่ายแล้ว
ตอนนี้เข้าง่ายแล้วยังคะ เปลี่ยนคลัตช์ไปแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นแผ่น 16 ก้อนกับหวี2ชั้น สเต็ปนิ่ม เข้าง่ายทุกเกียร์ไหมช่าง
ง่ายทุกเกียร์
สั่นไหม ลองเดินหน้าถอยหลังหน่อย คันนี้บูท45 ปอนด์นะคะ โอ้ เลี้ยงออกได้เลยคันนี้ เลี้ยงคลัตช์ออกได้เลย จริงๆก้อนต้องมีเนาะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับฟลายวีลเดิมด้วย สั่นไหมสำหรับช่าง
ไม่สั่นไม่สั่น
ทดสอบความนิ่มหน่อยช่าง สำหรับใครที่อยากรู้ว่า 16 ก้อน แข็งไหม แข็งไหมช่าง
ก็ตึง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 
ตึงกว่าคลัตช์เดิมนิดนึงเนาะ
ก็บูท ก็บูท40ก็ตึงตึง
แต่ว่าถือว่าไม่แข็ง
ไม่แข็ง
ตึงกว่าคลัตช์เดิมนิดหน่อย
ครับเดิม
โอเคค่ะ เรียบร้อย จบงานรีโวนะคะ ของเราที่ทำนิ่มได้เพราะว่าทำตามบูธเลย ทำตามบูธที่ลูกค้าใช้เลยไม่ได้ทำเผื่อเยอะ แต่ว่ามันจะตึงกว่ารถเดิมนิดนึง